สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ อยู่กับน้องเหมยลี่เหมือนเดิมนะคะ อีกเช่นเคยเลยนะคะอ่าก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องกราบขออภัยกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ติดตามน้องเหมยลี่นะคะ ผลประกอบการเมื่อวานนะคะ ไม่ดีนะคะ ทุกคนคู่ที่ให้ไปหน้าเฟซนะคะ สูงแรกตายสูงเต็มก็ยกกันไปนะคะ ส่วนทางหน้า YouTube นะคะ ก็ตายไปทั้งสูงแรกสูงเต็มเลยนะคะ ต้องขออภัยสำหรับคนที่ติดตามกันด้วยนะเอาวันนี้นะขอแก้ตัวใหม่นะคะ ทุกคนก่อนจะไปรับชมทีเด็ดนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับน้องเหมยลี่กันด้วยนะคะ ทุกคนมาเริ่มกันเลยนะคะ กับทีเด็ดวันนี้นะ วันที่ สิบห้า ตุลา สองห้าหกสี่ นะคะ ทุกคน วันนี้น้องเหมยลี่นะคะ เอามาฝากทุกคนในฮอลแลนด์ดิวิชั่นสองนะคะ ทุกคนคู่ระหว่างเฮลมอนด์สปอร์ตนะคะ ทุกคนพบกับเดนฮาร์กนะ คู่นี้นะคะ เริ่มแข่งกันในเวลาตีหนึ่งตรงบ้านเรานะคะ ทุกคนมาดูกันต่อค่ะ กับข้อมูลสถิติย้อนหลังนะคะ สิบ นัดหลังของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะคะ มีชนะอยู่ที่ สี่ นัดนะคะ ไม่มีเสมอเลย แล้วก็แพ้ไปถึง หก นัดเลยนะคะ ทุกคน ส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะ ของทางฝั่งเจ้าบ้านนะ มีสกอร์สูงแรกอยู่ที่ ห้า นัดนะ ไม่มีอยู่ที่ ห้า นัดนะคะ ทุกคน อ่ะ ก็ฟอร์มทางฝั่งเจ้าบ้านนะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะคะ ไปดูกันต่อนะคะ กับทางฝั่งผู้มาเยือนนะทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ สิบ นัดหลังนะคะ ชนะไปถึง เจ็ด นัดนะ เสมอแค่ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปแค่ สอง เองนะคะ ทุกคน ส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะ สิบ นัดหลังนะ มีสกอร์สูงแรกอยู่ถึง เก้า นัดนะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่ หนึ่ง นัดนะคะ ทุกคน เก้า นัดหลังนะคะ มีสกอร์สูงแรกแทบทุกนัดเลยนะ แล้วก็สกอร์ที่ชนะนะคะ ก็ถือว่าสูงเลยทีเดียวเลยนะคะ ทุกคน ไปดูต่อกันเลยนะคะ กับราคาน้ำกันดีกว่าค่ะนี่เลยนะคะ เปิดมานะที่เบสสามหกห้านะคะ ทุกคน เต็มเกมนะคะ คู่นี้ให้มาในราคา สาม ลูกนะคะ ทุกคน ก็อีกเช่นเคยค่ะ น้องเหมยลี่แนะนำนะ รอให้บอลแข่งไปสักห้านาทีนะ แล้วก็กดสูงแรกนะ อ่า ถ้าใครรอไม่ไหวก็กดที่สูงแรก หนึ่งจุดห้า ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครรอไหวนะคะ ก็รอให้ อ่า มันลงมากว่านี้หน่อยนะ สักหนึ่งลูกนะคะ สูงแรกก็กดได้นะคะอ่ะแล้วก็อย่าลืมติดสูงเต็มเกมกันไว้ด้วยนะคะ ทุกคนฝากไว้ด้วยนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ทุกคนก็ชอบจัดขัดสวนนะ น้องเหมยลี่มาให้เพียงแค่แนวทางกันนะคะ ทุกคน ก็เหมือนเดิมอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะ กับเว็บที่น้องเหมยลี่เล่นนะคะ สองเว็บนะ ยูฟ่าโมฟัน แล้วก็ เอ เอ็ม บี โมฟัน นะคะ ทุกคน เว็บนะคะ สองเว็บนี้นะ มีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ฝากแรก หนึ่งร้อยห้าสิบ รับไปฟรีๆอีก ห้าสิบ นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าเก่านะคะ ก็มีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้นะคะ ก็ติดตามกันได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งอย่างค่ะกับกลุ่ม วี ไอ พี นะคะ รวมเซียนบอลนะคะของน้องเหมยลี่นะคะ ก็แลกเปลี่ยนพูดคุยนะคะ มีคลิป สิบแปด บวกกันด้วยนะจ๊ะทุกคน แล้วก็มีนำบอลนำบาร์นะคะ อ่า ใครสนใจนะคะ เข้ากลุ่มก็แอดไลน์น้องเหมยลี่มาได้เลยนะคะ ที่ เอ็ม แอล วาย underscore แปดแปด นะจ๊ะทุกคนนะ อ่า ในกลุ่มนะคะ มีพูดคุยแลกเปลี่ยนนะคะ ทีเด็ดกัน กดบอลสดกันนะคะ แทบจะตลอดเวลาเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องเหมยลี่ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ทุกคน ก็ช่วงนี้นะคะ อากาศนะคะ ค่อนข้างจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ หลายๆที่ก็น้ำท่วมนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ